เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับสตาร์ทอัพไทยนะคะ ในการที่รัฐบาลไฟเขียวกับข้อเสนอของสภาดิจิทัล ในการปลดล็อก Capital Gains tax
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ซึ่งที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ก็ได้มีมติเห็นชอบกับข้อเสนอของสภาดิจิทัล ในการดำเนินการร่วมกันระหว่างสภาดิจิทัลกระทรวงการคลังกรมสรรพากร และหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง จัดทำร่างพระราชกฤษฎีกาหรือพรดยกเว้นภาษี Capital Gains tax สำหรับการลงทุนในสตาร์ทอัพไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เสริมศักยภาพให้กับผู้ประกอบการสตาร์ทอัพของไทย และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการที่กรมสรรพากรจะนำเสนอร่างตามขั้นตอน คาดว่าจะสามารถประกาศใช้เป็นกฎหมายได้ ภายในไตรมาสแรกของปีนี้ โดยคุณศุภชัยเจียรวนนท์ประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกว่า สภาดิจิทัลมีความเชื่อมั่นว่า มาตรการยกเว้นภาษี Capital Gains tax นี้ จะสามารถสร้างสตาร์ทอัพไทยหน้าใหม่ได้ถึง ห้าพัน ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นส่วนสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย ที่เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน และถือเป็นความสำเร็จก้าวแรกที่สำคัญ ในการดึงดูดนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทย
ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกัน